เล้ง-แสตมป์รับเชิญพิเศษรำละครนอก สังข์ทอง ตอน รจนาเลือกคู่ ตั้งใจผลิตซีรีส์ที่มีเนื้อหาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะสาขานาฏศิลป์ ด้วยเหตุนี้สองผู้จัดหน้าใหม่ไฟแรงคุณบรรจงจันเทพและคุณอังคารปรทังจากค่าย The Little Bee Club ผู้ผลิตซีรีส์น้ำดี ไวซ่าท้ามิติ ที่มีดรวโรดมสิริสุขหรือชายแฮกรับหน้าที่ควบคุมการผลิตและครูหมูวลงกรจับใจรับหน้าที่กำกับการแสดง ไวซ่าท้ามิติ เรื่องราวความรักความผูกพันของเพื่อนนักเรียนสองกลุ่มในสถาบันสอนการแสดง The Little Bees Club ที่เริ่มต้นจากความไม่ถูกกันของกลุ่มแอนยองบีและกลุ่มสตรอมบีที่มักจะทะเลาะกันเป็นประจำ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เด็กทั้งสองกลุ่มย้อนเวลากลับไปยังอดีต ได้พบกับพ่อครูจอมเจ้าของโรงเรียนสอนรำ ซึ่งเด็กๆ ในอดีตก็คิดว่าพวกที่มาจากอนาคตคือผี ด้วยต่างฝ่ายต่างก็ไม่เข้าใจ เด็กๆจากอนาคตได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในแบบโบราณและเริ่มเห็นคุณค่าของวิถีชีวิตแบบติดดิน และคุณค่าของนาฏศิลป์ไทย โดยมีพี่ลอยกับพี่แก้วคอยให้กำลังใจในการฝึกรำละครนอกเรื่อง สังข์ทอง แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดเด็กในอนาคตได้กลับมาในปัจจุบันโดยมีเด็กในอดีตติดมายังโลกอนาคต เนื้อหาในซีรีส์ไวซ่าท้ามิติ จะเผยฉากที่ลอย เล้งณัฐพล กับแก้ว สแตมพรวศิน จะต้องฝึกรำละครนอกเรื่อง สังข์ทอง ซึ่งสองผู้จัดทุ่มทุนสร้างจัดส่งครูนาฏศิลป์มาสอนรำให้สองหนุ่มแบบตัวต่อตัวด้วย คุณบรรจงเผยถึงเรื่องราวในครั้งนี้ว่า เราอยากสอดแทรกวัฒนธรรมความเป็นไทยลงไปในซีรีส์เรื่องนี้ ไม่อยากให้เป็นแค่ซีรีส์ครอบครัว ความผูกพันของครอบครัวเพียงอย่างเดียวเลยปรึกษากับพี่ชายแฮกก็เลยมาสรุปกันใส่การรำละครนอกลงไป โดยให้เล้งกับสแตมเรียนรำกับทางอาจารย์นาฏศิลป์โดยตรง ซึ่งทั้งสองคนก็ตั้งใจมากและรำออกมาได้งดงามมาก ในรูปแบบที่เรามองว่าเขาทำได้ดีถึงแม้ไม่เคยมีพื้นฐานมาเลยอยากให้ทุกคนให้กำลังใจ และไม่อยากให้เปรียบเทียบกับนักรำมืออาชีพติดตามชมการรำละครนอกเรื่อง สังข์ทอง ของสองหนุ่ม เล้ง-แสตมป์ ในซีรีส์ ไวซ่าท้ามิติ เวลาเที่ยงคืนทางช่อง เก้า เอ็ม ซี โอ ที เอช ดี เรื่องราวความรักความผูกพันของเพื่อนนักเรียนสองกลุ่มในสถาบันสอนการแสดง The Little Bees Club ที่เริ่มต้นจากความไม่ถูกกันของกลุ่มแอนยองบีซึ่งประกอบด้วยนิชา เด็กหญิงอนิชากุลาตี เอย่า เด็กหญิงอิสยาแก้วทับทิมทองฮาน่า เด็กหญิงโสภิสถานชาเฉวียงภพ อาริยา อาริยา เอวาเจลีน ดูลูด ซาร่า เด็กหญิงอนิสรากุลาตี และกลุ่มสตรอมบีซึ่งมีบิสกิต เด็กหญิงณชยาดาศรีสุวรรณ ดาว เด็กหญิงกุลธิดาคงดี มีย่า เด็กหญิงไอรินเหมาคม เจนย่า เด็กหญิงจริญญาจันทร เกรซ เด็กหญิงประยาปรทัง ที่มักจะทะเลาะกันเป็นประจำโดยมีพอใจ เด็กหญิงพอใจจิตสุวรรณ เด็กมีปัญหาประจำโรงเรียนเป็นตัวยุจนครูประจำชั้นคือครูนัท นัทนัทนิชาศรีสุริยา และครูอู อูกสิเดชศิลปเวชกุล ต้องปวดหัวตลอด